โอ้ยจะไปพาเขาทำไม
แกงหงส์ซิ่ง
วันนี้เราจะต้องมาทำภารกิจอันสำคัญ
ว้ายภารกิจกุ๊กกูงูเห่ามาก
mission ถูกต้องต้องบอกภารกิจนี้สำเร็จได้อะไร
เงินล้านเงินล้าน
ได้เก
เงินล้าน
ได้เกไหมมีเกไหม
ได้อะไรไม่รู้แต่ต้องทำภารกิจให้เสร็จ
อ่าก่อนเราจะทำภารกิจค่ะไม่กล้วยซึ่งเราจะต้องทำการจับคู่เป็นคู่ทั้งหมดสองคนค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วจะทำการทำภารกิจเป็นคู่ ตอนนี้กำลังรออยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะเราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยคือเขาจะมีอะไรบ้าง
คืออยากให้ดูว่าแบบคือเหงื่อท่วมตัวแล้วว่า
เหงื่อท่วมตัวแต่ว่าโคตรเอ็กอะ
ขายเอกขายยาวแต่ว่ามดนางฟ้านี่คือเป็นเซ็ตผมยาวที่อ่อนแอ
ที่อ่อนแอแล้วก็อ่อนไหว
คือชัดชนีมากๆชัดชนีเวอร์
ชัดชัดเดี๋ยวรอดู
ถูก
แต่ว่ามึงห้ามทิ้งกู
ฉันจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
กอดแขนกู
ฉันจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไป ไป แก น่ากลัว
ประวัติโกดังแห่งนี้ที่นี่เคยมีผู้หญิงทำงานอยู่คนหนึ่งชื่อว่าแตงโมอายุสามสิบสามเธอมีแฟนที่คบกันมาสิบปีก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยเธอกับแฟนวางแผนจะแต่งงานกันแต่สุดท้ายไม่ได้แต่งเธอจับได้ว่าแฟนไอ้ยี่เด้ออะไรอะไอ้ยี่เด้ออะไรอะ
เดี๋ยวเราจะกันเลย
เออ
สติ
เธอจับได้ว่าแฟนมีคนอื่นแตงโมให้ผู้ชายเลือกว่าจะเลือกเธอหรือเลือกผู้หญิงคนใหม่แต่แฟนไม่เลือกเธอแตงโมเสียใจมากเธอจึงเลือกจบชีวิตด้วยการว่า การว่า เธอจบชีวิต ด้วยการผูกคอผูกคอในคานในห้องน้ำ จะโฟมือสั่นบ้าง คำถามถ้าแตงโมเป็นเพื่อนสนิทและยังมีชีวิตอยู่อยากบอกกับแตงโมว่าอะไร คือผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลกไม่เลือกก็ไม่เป็นไร ก็มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อหาผู้ชายคนใหม่ดีกว่าแตงโมถ้ามีโอกาสเกิดชาติหน้าก็ให้มาเป็นคนอีกรอบแล้วกันเนาะแล้วก็ไม่ต้องผูกคอตายแล้ว ภารกิจเอาขี้เถ้าคนตายป้ายตาแล้วก็มองลอดหว่าง
แล้วก็มองลอดวางขานับหนึ่งถึงสิบ
นี่นะคะ ไปที่ตา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อุ้ยมันกล้วยอ่ะ
อุ้ยดีดีใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นไม่มีอะไรก็มองลงไปเฉย
หนึ่งสองสาม
อุ้ย อุ้ย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เห็นเหมือนชุดขาวปะคะมีใครเห็นเหมือนกันไหม
หนึ่ง สอง สาม
อีสัตว์นับนาน ภารกิจสวยก่อนตายดอก
บนโต๊ะมีเครื่องสำอางที่แต่ง ที่แตงโมเคยใช้
เลือกหนึ่งชิ้นผัดกันแต่งให้เพื่อน
ระหว่างที่แต่งอย่าลืมชมเพื่อนด้วยเป็นสีแดงเลือดตอนแรกเราต้องแตงโมเชื่อว่าแตงโมเป็นนักร้องกลางคืน
ไม่ พอแล้วเดี๋ยวเมมอ้อม อืมแตงโมปากเลย
หนูอย่าดื้อแตงโม ผัวทิ้งก็เพราะอย่างนี้แหละว้าว
กูไม่ใช่แตงโมกูไม่ใช่แตงโม กูไม่ให้ กูไม่ให้
แล้วมึงเป็นใคร
กูไม่ใช่เลยเลย
อีสัตว์
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม เนี่ย อันนี้
คือ
ทาตานะคะวาย
อืมคือตอนนี้มันไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมมันแบบ
เว้ยนางฟ้าสวยมา
อืมทาดา
ก มันกล้วยมากอ่ะเออมันอึดอัดอ่ะ
มันแน่นอะ มันมันแน่นเออมันมันมันแน่นไปหมดแต่แบบพยายามแบบอ่ะเมมดู ว้ายสวยมากไม่ได้ไม่ได้ไว้อย่างไม่ได้ไม่ได้ไว้อย่างนั้น
นางฟ้ายัง ไปก่อน
ใจเย็น ฉันบอกว่าสวยมากบอกเออ
สวยสวยวอนสวยคือสวยแล้วตอนนี้
เออที่ไว้บอกว่าไว้มันสวยมากไม่ได้ไว้อย่างนั้น
เออ
ดีดี อย่าหลอกอ่ะ
สวยมากนะคะ คุณพี่แตงโมมาดูได้นะคะ
อย่าอย่าคุณพี่แตงโมค่ะ
เสียงอะไร
เฮ้ยเหมือนเสียงคุณครู
สวยมาก อีกัสมึงสวยมากเลยค่ะสวยมาก
เลิศนะ
สวยเหมือนพี่แตงโมเลย
อย่า
แตงโมชอบคนตลก
อย่า อย่าอย่าสวยเหมือนพี่คุณพี่แตงโมค่ะนี่ค่ะ
แต่งหน้าให้
สวยยังแกมๆนะคู่เราอ่ะ
ปืด
อืม
ปืดไปเลยค่ะอุ้ยสวยมาก
สวยยัง สวยเหมือนใคร สวยเหมือนใคร
สวยเหมือน สวยเหมือนพี่แตงโมเลยค่ะดูสินี่นะคะ
อื ม
อย่าหาทำ
เบาๆชัวร์
อุ้ยเดี๋ยวเขารู้เป็นตุ๊ดปะอุ้ยเดี๋ยวเขารู้เป็นตุ๊ดปะ
ดูไม่ออก
แป๊บนึงเดี๋ยวแต่งหน้า
หน้าดูเนียนมาก
เดี๋ยวปัดแก้มให้อุ้ยทำไมหน้ายับจัง
ปืนเดิมจ้ะ
อันนี้คืออันนี้คือหน้าจริงปะ อุ้ยทำไมมือติดรองพื้นมาด้วยอ่ะ
พอแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เออ
โอเคอ่ะ
อีภาพแบบเบาๆเนาะ
โอเค
แดงพอยังคะพี่ พี่ทีมงานแดงพอยังคะ
ถามแตงโมว่า ฉันปากแดงพอหรือยัง
อีผ้าถามสิ
ฉันถามเหรอ
ใช่ถามมึงก็ถามมึงคนแต่งให้กู
อุ้ยขยันลวก
เออล่วงเก่งจัง
แตงโมจ้า ปากปาก แตงโม
มึงหน้ากูยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
หน้ากูยังเหมือนเดิมไหม
เริ่ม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 
เริ่มเริ่ม
แตงโมปากแดงพอไหมจ๊ะโชว์โชว์โชว์ปากแล้วสิ
Maybelline New York Make It Happen
โอเค
ว้า
ว้าย
อะไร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 ฮะ สวัสดี
โอเคแตงโมบอกโอเคค่ะ
โอเขาบอกโอเคค่ะแม่
โอเคค่ะ
ร้องเพลงแตงโมแล้วเต้นให้แตงโมดูหน่อยค่ะ
แตงโม
ได้ค่ะ
ไป
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
แบบหนึ่งเขาแตงโมอีจัก
ก็เมลอนคือแตงโม
โอเคไปสามสี่
อ่ะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยไม่ได้อย่างนี้สิเว้ย
แตงโมกดไลค์เออเลิศเกินแตงโมเลิฟ
ทั้งสองคนแบ่งภารกิจการทำ
คนที่หนึ่งหยิบเสื้อที่วางไว้แล้วใส่กลับด้าน
เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่แตงโมเคยใส่ตอนมีชีวิต
คนที่สองต้องคาบธูปสีดำแล้วให้ทั้งคู่นอนบนเสื่อจากนั้นเรียกชื่อแตงโมสามครั้งกลับด้านหรือยัง
แล้วตะเข็บปิ้นแล้ว
คือเสื้อมันไม่ค่อย high fashion อ่ะ มันเป็นเสื้อแบบว่า อันนี้เหมือนตัดเหมือนตัดอ้อยนิดนึงป่ะ อันนี้เหมาะกับมึงเพราะว่า local ไงเพื่อนเพื่อนใส่ตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวถือให้ก่อน
แรงแต่แรงมากนะโลโก้เลยเกียร์ก่อน
เห็นไหมล่ะหน้าคือมอมมากทุกคน
บอกว่าอะไรนะ
เขาให้ลาบ
นอนนอนราบ นอนราบลงไปแล้วก็ให้ทำอะไรนะ
คนที่ไม่ได้คาบธูปเรียก เรียกชื่อแตงโมสามครั้ง
โอ้ยหล่อเรียก
และถ้ามีอะไรกระโดดมา กูต่อยนะกูต่อยนะ ความรุนแรงไม่ได้ใช้ทางออก
ทูบ
ต้องได้ใช้
ทูบรสชาติเยี่ยมมาก
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโม แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
ถ้าดวงวิญญาณแตงโมมีจริง อุ้ยไปพาเขาทำไม
ห่อท้อ
อยู่เขาดี
ถ้าวิญญาณแตงโมมีจริง ขอให้ส่งเสียงหรือปรากฏตัว
อืมอืมอืม อืม
ขอให้ส่งเสียงหรือปรากฏตัว
เกินคาดมากแบบเอามาทำไมก่อนแล้วแบบโอ๊ย มันกลัวบอกไม่ถูก
เหนือ
เหนือ
ความ
ความ
คาดหมาย
กลัวมากแอบกลัวมากแล้วเป็นช็อตตกใจแบบเยอะมากก็เลยแบบ ขาสั่นไปหมดเลยตกใจ
อ่าอีกคนนึงบ้างยังไงคะ
นู้นฝั่งนู้นไล่
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้ก่อนพอเขาคู่กัน เออ
คู่กันอะเนาะ
เออเราคู่กันมาก
ก็นั่นแหละค่ะก็กลัวอยู่เนี่ยตอนภารกิจสุดท้ายอะเนาะ
เออ
สุด
กลัวมากคือจิตหลุดคือน่ากลัวมากแต่ก็แบบตื่นเต้นอะไรแบบใหม่ คือมัน open heart บท new new มาก
Open heart บอด new new เท่ากับเปิดใจอะไรใหม่ๆ
อย่าลืมเทปต่อไปคุณผู้ชมอยากเห็นอะไรใหม่ๆอยากเห็นอะไรจากพวกเราคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้
เออ อี พี หน้าจะเป็นแคมเปญไหนหรือเป็นอะไรนะคะยังไงเทปนี้ก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราแก๊ง
หงซิ่ง